วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำแกงคั่วเนื้อใส่ข่าอ่อนเผ็ดร้อนจัดจ้านน้ำหูน้ำตาไหลหนึ่งในเมนูเด็ดร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ไปดูวิธีทำกันเลยครับ นี่มาเริ่มแกงกันเลยครับนำเนื้อใส่กระทะก่อนเลยครับ ให้เราผัดรวนไปให้พอเนื้อเซ็ตตัวครับ นะครับ พอน้ำเริ่มออกแบบนี้ครับ ใส่พริกแกงครับเป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใส่พริกแกงแดงด้วยนิดนึงครับ แล้วก็กะปิอย่าลืมครับ ทีนี้ก็ผัดรวนเลยกับเนื้อเนี่ย ผัดให้พริกแกงมันเข้าเนื้อแป๊บหนึ่งครับ หางกะทิครับ เราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนเนื้อเราสุกเปื่อยได้ตามที่เราต้องการ ตอนนี้ผมเคี่ยวมาได้ประมาณ 20 นาทีครับ ผมจะเพิ่มเกลือลงไปครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ น้ำตาลมะพร้าว ชูรสครับ เคี่ยวมาจนน้ำแห้งแบบนี้นะครับ จะใส่หัวกะทิครับ ข่าอ่อนนะครับ เนี่ยครับ เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งครับพริกสดซอยครับ ก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนี่ไม่ต้องซอยละเอียดมากครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แกงคั่วเนื้อใส่ข่าอ่อนเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู ทานให้ติดข่าอ่อนด้วยนะครับ